สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่าน วันนี้ก็พบกับผมวัยรุ่นหัดทำนานะครับ ก็อีคำคำนี้แหละครับ ที่ทำให้พวกคุณไม่สนใจในสิ่งที่ผมอธิบายนะครับ ก็คำว่าหัดทำนานี่แหละครับ เพิ่นผมจะบอกพี่ๆทุกท่านนะครับ คำว่าวัยรุ่นหัดทำนามันก็เป็นเพียงแค่ชื่อช่องผมนะครับ ส่วนประสบการณ์ที่ผมทำมาน่ะ ผมว่ามันเยอะนะครับ เยอะจนปัญหาที่ผมทำนามาไม่เจอครับ แล้วไอ้ที่คุณพูดว่าประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบอ่ะ มันก็ ขึ้นอยู่กับที่ว่าประสบการณ์ในการสังเกต ของคุณเก่งแค่ไหนดีแค่ไหน และความสังเกตตรงนั้นก็เป็นคำถามที่อยู่ในใจพวกคุณ แล้วคุณฉลาดที่จะตอบกับคำถามที่คุณตั้งมาได้หรือเปล่า นะครับ อ่า วันนี้ก็ไม่ใช่จุดประเด็นที่ผมจะมาพูด วันนี้ผมก็มา อัปเดตนะครับ สถานการณ์ข้าวกขหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ วันที่สามนะครับ เพราะว่าวันชักล่อง วันที่เราชักล่องอ่ะ แล้วก็หว่านข้าววันนั้นผมไม่ได้เรียกว่านับว่าวันที่หนึ่งนะครับ ผมจะมานับวันแหวะล่องนะครับ ก็คือคลิปที่ผมลงไปเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันที่สามนะครับ วันที่สองนั่งนั่งไล่นกไปแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น วันนี้มาวันที่สามเราจะมาดูจาวข้าวหน่อขึ้นนะครับ จากที่เราหว่านบางๆนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นรอยหมานะครับ อันนี้ทำใจอยู่แล้ว นี่นะครับ ลักษณะจาวข้าวนะครับ เริ่มขึ้นแล้วนะครับ นี่ คุณจะเห็นว่า ลักษณะลักษณะจาวข้าวที่เราหว่านไร่ละแค่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดกิโลนะครับ มันก็จะเริ่มนอแหน่ เริ่มมีหน่อขาว หรือว่าหน่อเขียวขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นกำลังจะสร้างใบที่หนึ่ง สิ่งที่เราต้องโฟกัสในเรื่องต่อไปหลังจากนี้นะครับ อีกประมาณ สามสี่ วันก็คือหน้าดินตกสะเก็ดแบบนี้นะครับ ซึ่งอาจทำให้จาวข้าวเราตายหรือว่าร่อนหน้าได้ วิธีแก้ปัญหาถ้าคนไหนที่เป็นดินแบบนี้ทั้งนาเลยนะครับ ไม่ได้เป็นแบบผมนะ ของผมจะเป็นบางเกาะ บางเกาะที่ข้างล่างเป็นดินทราย ข้างบนเป็นดินดินเลนดินตมที่เราเอาดินเลนดินดินตมมากบ อ่า ถ้าปัญหาตรงเนี้ยเรา เราจะแก้ไม่ได้หรอกครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจะไม่เป็นเลยนะครับ เห็นไหมครับ บางจุดตรงเนี้ยจะไม่เป็นเลย เพราะว่าที่มันไม่เป็น เพราะว่าดินมันมีความเป็นเลนเป็นตมเยอะนะครับ ส่วนไอ้ดินทรายที่ลากหน้าเลนมาโปะผิวบนเหมือนราดหน้าเค้กด้วยแยม ไอ้พวกนี้จะเกิดการร่อนหน้าได้เยอะได้สูงนะครับ เมื่อมันร่อนหน้าเป็นจำนวนที่มาก หรือว่าร่อนหน้าที่เยอะเกินไปปั๊บเนี่ย เหมือนตรงนั้นขาวๆนะครับ ที่คุณเห็นขาวๆสองจุดนะถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเป็นทั้งนาทั้งพื้นเลยนะครับ แนะนำให้ทุกท่านวิทน้ำใส่เลย โดยที่ไม่ต้องไปโฟกัสถึงเรื่องจาวข้าวนะครับ หรือว่านอ เพราะว่า ข้าวถ้ายังไม่สร้างใบที่หนึ่งเนี่ย คุณสามารถเอาน้ำราดไปให้ท่วมแล้วก็ระบายออกได้เลยครับ เพื่อแก้ปัญหาเรื่องดินร่อนหน้าที่คุณเห็น นะครับถ้าคุณไม่ทำอย่างนี้ถามว่ามันมีปัญหาอะไรไหมถ้าคุณไม่ทำ ก็ จะเกิดการลงรากไม่ลึกครับลงรากไม่ลึกปุ๊บตอนคุณหล่อน้ำไปในระลอกแรกเนี่ย มันก็จะ ลอยเขาเรียกรากลอยต้นลอยนะครับนี่นะครับ ไหนๆดินขาวๆอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็คือลักษณะอัปเดตนะครับกขหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ ก็มาเป็น อี พี ที่ หกเจ็ดแล้วมั้งครับ เดี๋ยวผมก็ไล่เป็น อี พี ยืนใส่ภายใน playlist แล้วกันนะครับ อี พี นี้ก็เกี่ยวกับการดูจาวข้าวนะครับระยะสี่วันนะครับ ข้าวก็ได้สี่วันและอากาศก็ค่อนข้างจะร้อนจัดนะครับพยายามเอาน้ำออกให้แห้งไวที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับเพราะว่า จากไปจากต่อไปเนี้ยน้ำมันจะเริ่มนึ่งนะครับนึ่งก็คือน้ำที่ตกค้างอยู่ตามกระหลุกเนี่ยมันจะนึ่งร้อนทำให้ ข้าวเนี่ยไม่สามารถที่จะแทงใบหรือว่าออกใบได้นะครับ และอีกเรื่องสำคัญนะครับ ที่อยากจะบอกจากนี้ผมไม่ได้ฉีดยาคุมเลนนะครับเพราะว่าเราต้องการให้หญ้ามันขึ้นแล้วเราจะได้กำจัดค่าในทีเดียวนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อดินมันแห้งหรือว่าดินมันเกิดความชื้นมากกว่านี้ ตอนนี้หญ้าจะยังไม่ขึ้นหรอกครับไอสิ่งที่เราคุมไว้เนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าคุณคุมไปแล้วเนี่ย มันจะแก้ปัญหาเรื่องหญ้าได้จริงไหมหรือว่าสิ่งที่คุณฉีดยาคุมไปในช่วงลักษณะที่เลนกำลังเป็นแบบนี้เราฉีดยาคุมเลนไปแล้วปั๊บเนี่ย ผมถามก่อนว่า เราได้อะไรจากการคุมเลน คุมหญ้าได้จริงเหรอ หรือว่าไอ้หญ้าที่พวกคุณคุมอ่ะมันเป็นเพียงแค่สิ่งที่เรามโนขึ้นมาว่าฉีดเพื่อคุมหญ้าแต่จริงๆแล้วพวกคุณก็ไปปวดหัวหรือว่าไปเก็บ ไปเก็บหญ้ากันอีกทีตอนสิบห้าวันยี่สิบวันเพื่ออะไร ในเมื่อคุณก็คุมไปแล้วคุณจัดการตั้งแต่แรกไปแล้วแต่ทำไมคุณยังต้องมาแก้ปัญหาในตอนท้ายอีกเพราะอะไรก็เพราะว่าคุณบอกว่าหญ้ามันขึ้นใช่ไหมล่ะ อ่ะคุณไม่ลองกลับย้อนมาวิเคราะห์สิ่งที่คุณตั้งคำถามกับตัวเองหรือว่าหญ้ามันขึ้นได้ไงวะ คุณไม่คิดมั้งเหรอว่าหญ้ามันขึ้นได้ไงหญ้ามันมาได้ยังไงแค่เพียง เจ็ดแปดวันเนี่ยหญ้ามันขึ้นเร็วขนาดนั้นเลยเหรอคุณไม่คิดเหรอครับจริงๆอ่ะผมจะบอกคุณนะว่าสิ่งที่คุณตั้งคำถามอยู่ตอนที่คุณตั้งคำถามอยู่เนี่ย ว่าหญ้ามันขึ้นตอนนี้ไหมหญ้ามันไม่ได้ขึ้นตอนนี้นะครับตอนนี้หญ้าไม่ได้ขึ้นเลยนะครับเนี่ยคุณดูในดินคุณจะรู้ว่าหญ้ามันไม่ได้ขึ้นนะครับ หญ้า มันขึ้น ตอนไหนล่ะครับตอนแรกที่คุณใส่น้ำลงไปในนา แม้แต่คุณยังไม่ได้ปั่นไม่ได้ไถหญ้ามันก็ขึ้นตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว และไอ้สิ่งถัดมาก็คือการหมักที่ผมเคยบอกคุณหมักไหมล่ะครับ หมักไหม ชาวนาหมักกันไหมไม่หมักรีบทำเลยทำเชียว นั่นแหละครับ ไอ้คำที่คุณบอกว่าคุณไม่ได้หมัก มันก็ถึงได้มางอกมาออกฤทธิ์ในลักษณะข้าวแค่ สามสี่ วันที่พวกคุณคุมเลนกันไม่อยู่นั่นแหละ แล้วคราวนี้เมื่อมันคุมไม่อยู่ ไอ้ข้าวที่อยู่ชั้นล่างนะครับหรือว่าหญ้าที่มันอยู่ชั้นล่างเนี่ยมันก็จะแตกตัวงอกเก่งขึ้นมาอีกนะครับในลักษณะข้าวสิบวันสิบห้าวัน คราวนี้ พวกคุณก็ซื้อยามาฉีด หายามาหว่านยาเก็บนะครับมาหว่านหว่านไปสิผมไม่สอนแล้วต่อไปเนี้ยผมจะพูดแนวนี้แล้วผมไม่สอนแล้วเพราะว่าอะไร สอนไปมันก็ไม่ได้ทำนะครับพูดไปมันก็ไม่ได้ทำ บอกแบบว่า จะทำยังไงก็เรื่องของคุณเนี่ยผมก็แค่มองว่าแก้ปัญหากันให้ตายก็ไม่จบ นะครับ แต่ไอคนที่เขาแก้จบคนที่เขาทำแล้วมันไม่มีปัญหาคนที่เขาทำแล้วมันไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเลยทำไมเขาถึงทำได้อะ เขามีเทคนิคอะไรเล็กๆน้อยๆหรือเปล่าที่พวกคุณข้ามไปหรือพวกคุณไม่ได้โฟกัสกันหรือเปล่า นะครับอันนี้คือหนึ่งหนึ่งสาเหตุที่ผมอยากจะบอกพวกคุณนะว่าพวกคุณพลาดอะไรหรือเปล่าไม่ได้โฟกัสอะไรตรงจุดเล็กๆที่เขาทำหรือเปล่า อย่างเช่นจุดที่พวกคุณพลาดก็คือ คุณเติมน้ำเข้าไปแล้วเนี่ย คุณรอไหม หรือคุณเติมน้ำเสร็จปุ๊บดินยังไม่ทันได้กินน้ำยังไม่ทันอิ่มน้ำเลยคุณปั่นแล้วหรือเปล่า คุณไถแล้วหรือเปล่า แกคุณลองกลับมามองตัวผมเองที่ผมทำอยู่ให้พวกคุณดูเนี่ย ผมทำอะไรอ่ะผมเติมน้ำเสร็จผมยังไม่ได้ไถนะ หรือ ผมเติมน้ำเสร็จ ผมไถทีละแปลงแล้วผมก็หมักแล้วผมก็รอนะ คุณสังเกตดีๆดิแล้วเม็ดหญ้าเม็ดข้าวต่างๆที่มันงอกในขณะที่ผมไถ มันงอกในขณะที่ผมกำลังหมักหรือเปล่า แล้วการที่ผมล่อผมหมักในระยะเวลานานๆที่คุณเห็นน่ะ คุณเห็นชายตลิ่งผมหรือเปล่า คุณเห็นลักษณะพื้นนาพื้นน้ำที่ผมใส่ในนาหรือเปล่า คุณไม่เคยจับต้องโฟกัสในสิ่งที่ผมให้คุณเล็กๆน้อยๆตรงนั้น แต่คุณกลับมอง สิ่งที่ผมพูด พยายามอธิบายตามสิ่งที่คุณอยากฟังหรือเปล่า นี่ไงคือสิ่งที่มันไม่เหมือนกันคือตรงนี้นะครับ สิ่งที่มันไม่เหมือนกัน คือ คราบน้ำนะครับ คราบน้ำ ลูกหญ้า ลูกตะกอนต่างๆที่มันลอยอยู่ผิวน้ำ คุณไม่เคยโฟกัสตรงนี้หรือเปล่าในเมื่อผมก็ทำคลิปให้คุณแต่คุณไม่เคยโฟกัสเรื่องนี้หรือเปล่า คุณเห็นผมตีเทือกคุณเห็นผมตีหลายรอบหมักหลายรอบ คุณเห็นผมทำเพื่ออะไรอ่ะมีเหตุผลอะไรทำไมผมต้องนานขนาดนั้นช้าขนาดนั้นลีลาขนาดนั้นเพื่ออะไร ก็นี่ไงคุณไม่ได้โฟกัสกัน คุณโฟกัสแต่จะเอาแบบวันนี้พรุ่งนี้ปลืนเสร็จอย่างเงี้ยสามวันเสร็จ ผมไปรับจ้างพวกคุณพวกคุณยังสามวันเสร็จเลยครับสองวันเสร็จสามวันเสร็จ ผมก็ไม่เข้าใจว่าปัญหาที่คุณเป็นกันอยู่มันก็ไม่ได้แปลกใจสำหรับตัวผมเองหรอกว่าที่ว่ามันเกิดปัญหากันมากมายเรื้อรังหมักหมมกันมาไม่รู้จะกี่ร้อยปีในชั้นดินเนี่ย หมักหมมตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ปู่ย่าตายายไล่มาจนถึงรุ่นคุณเนี่ยแล้วพวกคุณก็ทำกินลำบาก เพราะมันอยู่ที่คุณจะไปโทษรุ่นก่อนก็ไม่ได้มันโทษที่ตัวคุณนั่นแหละนะครับตัวคุณไม่รู้จักรอรู้จักหมักคุณเอาแบบว่าสุกเอาเผากินนะครับเน้นเร็วเป็นว่านะครับ เร็วเพื่ออะไรเอาไว้คุยกับเขาหรือกลัวตามเขาไม่ทันหรือเปล่าหรือกลัวเกี่ยวไม่ทันเขาเลยจริงๆการแก้ปัญหาเรื่องน้ำจะท่วมมันก็ไม่ได้เกี่ยวเลยว่า อีกคนหนึ่งเขาจะเกี่ยวก่อนเกี่ยวหลังนะครับ สิ่งที่คุณควรจะโฟกัสไอ้เรื่องนั้นน่ะ เออผมไม่เถียงหรอกสำหรับคนที่แบบมีปัญหาว่า ข้าวในลักษณะตอนนั้นน่ะ เราอยู่ข้างใน ข้างในสุดเลย แล้วไอ้เจ้าของหน้าที่อ่ะมันอยู่ข้างหน้าเอออันนั้นอ่ะคุณต้องให้เจ้าของหน้าที่มันทำก่อน แล้วมันเกี่ยวก่อนคุณค่อยทำเอออันนั้นอ่ะมันจะได้มีทางออกทางเข้าคุณจะไปทำก่อนเขาไม่ได้นั่นน่ะผมเข้าใจ นะครับ อืม ผมก็ไม่รู้จะอธิบายถึงเรื่องนี้ยังไงนะ แต่ สิ่งที่ผมโฟกัสจริงๆอ่ะมันก็คือการรีบนั่นแหละครับ สอง นาตัวเองหรือว่านาบางคนมีหญ้าเยอะก็ไม่รู้จักฉีดยาก่อน ก่อนไถ ก่อนปั่น เอาแบบว่ากะไถให้มันตายกะปั่นให้มันตายผมจะบอกมันไม่ตายหรอกครับยิ่งพาให้ลอยไปตรงนู้นตรงนี้ทีแล้วการทำนาของแต่ละคนก็ น้ำน้อยซะเหลือเกิน น้ำเฉาะแฉะน้ำขุกขิกพูดแบบนี้ดีกว่าแบบเฉาะแฉะขุกขิกอะ น้ำท่วมๆนี่ไม่เคยทำนะครับไม่ผมไม่ค่อยเห็นหรอกน้อยคนที่จะทำ เพราะว่าสิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้ผมมองว่ามันก็ไม่ได้เห็นเจอปัญหาอะไรนะครับตรงไหนสูงต่ำที่ปรับระดับคุณผมเคยบอกคุณแล้วไงให้เอาดินมาถมเลยคุณจะ คุณจะไปปราบหน้าดินลากหน้าดินให้มันสูงต่ำหน้าดินเสียเพื่อคุณก็ถมเลยนะครับเอาดินมาถมไปเลยจบ หาดินไม่ได้อีกเป็นปัญหาอีกหาดินกันไม่ได้อีกอืมผมก็ อธิบายไม่ถูกนะครับ พยายามที่มัน ยังทำกันได้อยู่ไม่ทำตอนนี้มันเศรษฐกิจแย่ทุกอย่างแย่มันทำกันไม่ได้แล้วก็ ก็คือทำไม่ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งมันเป็นนาเช่ากันด้วยแหละผมจะไปพูดแบบฝ่ายเดียวมันก็มันเป็นนาเช่าไงนาเช่ามันแก้ปัญหาก็เขาเอาคืนได้เนาะ อันนี้ก็เป็นอีก สิ่งที่มันเออมันก็เป็นอีกสิ่งเสียงสะท้อนนะมันเป็นนาเช่า วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็แค่มาอธิบายให้ฟังว่า จุดเล็กๆน้อยๆที่เราพลาดไปอ่ะ มันเกิดจาก สิ่งที่เรารีบนะครับ อ่ะเดี๋ยวคุณดูตรงนี้ ไอการที่เราไถ หญ้าสดๆโดยที่เราไม่ฉีดยา คุณเห็นอะไรปะ นี่นะครับหญ้ามันขาดแล้วนะคุณเห็นไหม เนี่ยต้นหญ้ามันขาดแล้วนะครับนั่นน่ะแล้วคุณดูใบมันเขียวได้ไง แล้วข้อป้องของต้นหญ้าเนี่ยมันงอกในดินได้ใช่ไหม มันก็เหมือนต้นมันก็เหมือนลูกข้าวที่เราหว่านลงไปงอกๆกันแหละเห็นไหมครับมันก็ขึ้น ถามบอกว่า ผมจะดึงออกไหมผมก็ไม่ดึงหรอกครับเดี๋ยวก็เอายาฉีดแล้วก็เอาน้ำเอาน้ำคุมนะครับ ตอนนี้ สังเกตง่ายๆหญ้า จะไม่ขึ้นในขนาดดินที่ชื้นแบบนี้นะครับเดี๋ยวรอให้มันแห้งหมาดๆอีกหน่อยหนึ่งนะครับสักประมาณเจ็ดวันนั่นแหละแล้วคุณก็จะได้เห็นว่าหญ้ามันขึ้นเป็นลูกพุเป็นยังไง แต่ในขณะที่มันเป็นลูกพุข้าวก็ไปไกลแล้วครับ แล้วกว่าหญ้ามันจะยาวเหมือนข้าวเราก็เอายาฉีดฆ่ามันเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วหลังจากมันจะตายบ้างหรือว่าไม่ตายบ้างเราก็เอาน้ำรวบมันไปที่เรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้ดูซิว่ามันจะขึ้นใต้น้ำได้อีกไหมอ่ะถ้ามันขึ้นใต้น้ำได้อีกเราเห็นว่าตอนเราหล่อน้ำใสๆปั๊บเนี่ย แล้วหญ้ามันขึ้นมาได้ใช่ไหม คุณทำไงอ่ะ คุณก็ซื้อยาหวานมาหว่านดิในเมื่อพวกคุณก็เป็นคนรวยชอบซื้อยาหวานมาหว่านชอบฉีดยาไม่รู้จะกี่รอบกี่คราวอยู่แล้วนี่ ซัดไปครับซัดไปอย่าซีเรียส หัวใจสำคัญมันอยู่ที่การหมักการให้เวลาตั้งแต่แรกไม่ใช่มาแก้ปัญหาตอนที่คุณหว่านลงไปแล้วก็ทำเทือกแบบนี้ไปแล้วมันไม่ใช่นะครับ เห็นหลายคนแล้ว สิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมเห็นหลายคนแล้วแล้วผมก็นั่งดูพวกเขาทำกันอยู่ ถามผมว่าไม่ไปบอกเหรอก็บอกเหมือนบอกพวกคุณนี่แหละก็บอกแบบนี้แหละแต่ไม่ฟังไง ไม่ฟังก็ตามแต่เรื่องนะครับตามแต่ราวที่พวกคุณจะทำเอา ส่วนตัวผมก็ทำแค่ของผมให้มันดีแค่นั้นแล้วมันก็เป็นดังที่ผมคิดไว้อยู่แล้วมันก็ประมาณนั้น เราบอกได้เราก็บอก แต่จะฟังไม่ฟังอยู่ที่ตัวคุณ วิเคราะห์วิจัยตามสิ่งที่ผมทำก็แล้วแต่คนจะวิเคราะห์ออกไปนะครับว่าจะออกไปแบบไหนเห็นผลเห็นอะไรแบบไหน ส่วนตัวผมทำผมว่า มันไม่ได้มีอะไรนะครับนาข้าวผมไปทำแปลงที่ไหนก็แล้วแต่ คุณจะให้ผมเช่าคุณจะให้ผมทำยังไงก็แล้วแต่ ถ้าแปลงนาที่ผมไปเช่าหญ้าเยอะผมก็แค่ ฉีดยา แต่ถ้าหญ้ามันหนา มันสูงเกินไป ผมก็แค่ตัดแล้วก็ฉีด จากนั้นผมก็ถึงทำการหาน้ำไม่งั้นก็ไถแห้ง แค่นี้เองวิธีกำจัดวิธีแก้ปัญหาของผม วันนี้ก็คงได้เรื่องได้ราวกับสิ่งที่ผมพูด บางสิ่งบางอย่างอาจจะเตือนใจพวกคุณได้นะครับ ไปก่อนนะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ